ดีครับ วันนี้
สวัสดีค่ะ
เพิ่งจะวิ่งกันเสร็จนะครับ นี่ วันนี้ครูฟ้าใหม่วิ่งไป
10 โล
เวลา
1 ชั่วโมง 2 นาทีนะคะ
โอ้โหเนี่ยวิ่ง
เพจ 6.16
เร็วละ
วัน
ใกล้จะ sub one ได้แล้วนะครับ
ค่ะ วันนี้ที่เร็วได้นะคะ เพราะว่าถุงเท้าเราดีมากนี่นะคะ เป็นถุงเท้าจาก Spinnr นะคะเดี๋ยวเราจะให้ดู
อันนี้เป็น รุ่นแบบไหนครับอันนี้
รุ่นแบบแยกนิ้วนะคะเห็นไหมคะ
อ๋อ เป็น5 นิ้วเลย
มันจะมีนิ้วใช่ข้างนี้จะบอกเลยว่าข้างขวาข้างนี้ก็เป็นข้างซ้ายเนี่ยนะคะ หลังจากที่ครูฟ้าใหม่นะคะ ได้วิ่งไปเนี่ยรู้เลยว่ามันไม่ เบียดเสียดนิ้วอะทำให้นิ้วไม่เจ็บนะคะ พอเป็นถุงเท้าแยกนิ้วอะทำให้เราวิ่งระยะแบบว่าประมาณ 10 โลเนี่ยได้สบายเลยนะคะ อย่างครูฟ้าใหม่เนี่ยเป็นคนที่แบบถ้าวิ่งเยอะๆเนี่ยมันจะแบบว่าเจ็บนิ้วเนาะ อันนี้ก็คือไม่เจ็บนิ้วเลยนะคะ
อันนี้เขาบอกว่าวิ่งได้ถึงมาราธอนเลยด้วย
ใช่
รุ่นนี้
แล้วตัวเจ้าตัวนี้นะคะ เรามาดูนะคะ มันบางมากนะคะ มันบางมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ไปเนี่ยคือไม่ร้อนเลยนะคะ บางไม่ร้อนแต่ว่า
ไอตัวลายตรงเนี้ยเขาถัก
ใช่
ไม่เหมือนตรงอื่นด้วยมันเป็นเหมือนแถบช่วยพยุงกล้ามเนื้อไปในตัวด้วยเลย
ใช่ค่ะ แล้วพอเราใช้วิ่งเนี่ยมันกระชับมากเลย คือมันทำให้ไม่เจ็บข้อเท้าไม่เจ็บกล้ามเนื้อด้วยนะคะดีมาก
นี่แล้วส้นเขาก็มีการบุอย่างนี้นะครับข้างหน้ามีทำกันลื่นให้ด้วย
ใช่ ใช่นะคะ ก็คือเป็นถุงเท้าที่ดีมาก คุณครูฟ้าใหม่ประทับใจมากนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปซื้อได้ที่เพจของ Spinnr
ตอนนี้ Spinnr กี่คู่แล้วครับ
Official นะคะ ก็คือมีเยอะมากนะคะ มีเป็น10 10คู่เลยนะคะ คือดีมาก ถ้าใครสนใจจริงๆเนี่ยลองได้นะคะ คู่นี้ดี
ใส่กับเฟรม3สบายเลย
ค่ะ
ของผมวันนี้ก็ Spinnr เหมือนกันนะครับ แต่ของผมเป็นรุ่น Glow in the Dark นะครับคือเห็นแถบสีขาวนี่ไหมครับแถบสีขาวอันเนี้ยมันเป็นพรายน้ำถ้าเกิดว่ามันได้รับแสงแดดที่มากพอนะครับเวลากลางคืนมันจะเรืองแสงด้วยซึ่งมันเข้ากับ Xtep 160X 3.0 Pro ผมมากซึ่งเป็นสีเรืองแสงเหมือนกันไอ้ตัวรุ่นเนี้ยมันจะเป็นรุ่นข้อสั้นผมมาชอบใส่ซ้อมมากเลยเพราะว่ามันสบายมันแล้วมันไม่อมเหงื่อ ไอ้คู่เนี้ยผมใส่กับ3 Pro อะที่ผมบ่นว่า3 Pro มันร้อนเท้าหน่อยๆอะใส่คู่นี้ไม่ร้อนเลยสบายมากสบายเท้าเลยนะครับ แล้วมันยังไงอะมันแบบมันไม่อึดอัดอะสำหรับวันซ้อมสำหรับผมอย่างนี้นะเนี่ยขยับนิ้วสบายมากเลยวิ่งไป10โลนะครับที่เพจประมาณ5ปลายๆก็ถือว่าโอเคเลยกับ Spinnr แล้วก็เดี๋ยว จะมาทำรีวิวรวม Spinnr ทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น อะไรนะ รัดน่อง
รัดน่อง
มีรัดน่องอยู่คู่นึงรุ่น
มีรัดน่องนะคะ
Glow in the Dark รุ่นธรรมดาที่เป็นรุ่น Glow in the Dark ที่เป็นสีสีรุ่น Trail แล้วก็รุ่นแยกนิ้วโอ้โห5รุ่นนะครับกับ Spinnr
ที่คาดหัวนี้ก็ของ
ถุงเท้า
Spinnr ไหมคะ
ใช่ครับของ Spinnr เลยใส่ดีมากผมเป็นคนติดใส่ที่คาดหัวมากเพราะว่าหลายท่านจะสงสัยว่าใส่ทำไมที่คาดหัวคือเวลาเราใส่อะผมเหงื่อออกเยอะเหงื่อมันจะมาลงที่คาดหัวแล้วมันจะไหลลงมาข้างหลังตรงเนี้ย มันจะไม่เข้าตาครับใส่จนจบมาราธอนก็สบายไอ้นี้ผมใส่ไปมาราธอนหนึ่งแล้วที่คาดหัว Spinnr อันนึงก็ไม่แพงนะ100 กว่าบาทเองใช้ดีมากเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ของครูฟ้าใหม่ก็มีอีก item หนึ่งของ Spinnr คือ
ใช่แล้ว
ข้อมือ
ก็คือเป็นข้อมือนะคะ ก็คือเอาไว้ใส่เวลาที่แบบว่าเราเช็ดเหงื่ออย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวครูฟ้าใหม่จะมารีวิวนะคะ เพราะฉะนั้นรับประกันได้เลยว่าถุงเท้าของ Spinnr ดีมากนะคะ ไปลองกันนะคะ
ครับของแบรนด์คนไทยของเราเลยนะครับ Spinnr นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสวัสดีครับ